ครับสวัสดีครับนักเรียนเนาะวันนี้ก็วันที่10กรกฎาคมเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์นะนักเรียนเนาะแต่ว่าเนื่องจากโรงเรียนมีตารางสอนให้เราเนี่ยจะต้องเรียนชดเชยกันนะนักเรียนเนาะสำหรับการเรียนชดเชยของครูในวันที่10 กรกฎาคมเนาะนักเรียนเนาะเราจะต้องใช้ตารางเรียนที่เป็นตารางเรียนของวันอังคารเนาะสำหรับวันนี้ที่เป็นตารางเรียนของวันอังคาร ของวันที่ 10 กรกฎาคมก็มีเพียงแค่ 2 ห้องคือ2/พ2แล้วก็2/7นะนักเรียนเนาะสำหรับการเรียนออนไลน์ของครูเนี่ยครูก็ไม่อยากให้มันเป็นภาระ กับนักเรียนมากเนาะนักเรียนเนาะเพราะว่าเราครูก็เข้าใจสถานการณ์ของบางครอบครัวอยู่บางครอบครัวอาจจะพร้อมในการเรียนออนไลน์บางครอบครัวอาจจะไม่พร้อมเนาะสำหรับการเรียนชดเชยในการเรียนออนไลน์ของครูนะครูก็มองว่ากลัวว่าจะเป็น ภาระให้นักเรียนบั่นทอนจิตใจในการเรียนออนไลน์นักเรียนเนาะเนื่องจากเป็นวันเสาร์ครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนเนี่ย ช่วยทำงานให้ครูชิ้นหนึ่งเนาะวันนี้ก็มีเป็นงานของการสอนชดเชยวันที่ 10 กรกฎาคมของครูเนี่ยเนาะนักเรียนครูก็ไม่มีอะไรมากครูเป็นแบบที่จะให้นักเรียนรายงานกลับมาว่านักเรียนชื่ออะไรเลขที่อะไรแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปสืบค้นหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าสารละลายนะนักเรียนนะจะผ่านช่องทางไหนก็ได้เนาะแล้วนักเรียนช่วย Copy ลิงก์ที่นักเรียนไปสืบค้นเกี่ยวกับสารเรื่องสารละลายมาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องย่อยๆของสารละลายอะไรก็ได้นะนักเรียนเนาะแล้วก็ Copy ลิงก์ส่งมาให้ครูหน่อยหรือจะแนบรูปส่งมาให้ครูก็ได้นะนักเรียนเนาะหรือถ้าใครไม่สามารถ Copy ลิงก์หรือไม่สามารถแนบรูปได้เนี่ยนักเรียนก็อาจจะแคปหน้าจอของโทรศัพท์มือถือของเธอก็ได้เนาะนักเรียนเนาะแล้วก็ส่งมาทางใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคอมเมนต์ของโพสต์นี้เนาะหรือว่าส่งมา ภายในแบบสอบถามอันนี้ก็ได้นะนักเรียนเนาะ ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้สืบค้นหาความรู้ด้วยตัวเองซะมากกว่านักเรียนนะครูมองว่าในยุคนี้นะสมัยนี้นักเรียนเนาะนักเรียนไม่ควรจะต้องมารอรับความรู้จากครูแต่ฝ่ายเดียวเนาะนักเรียนเนี่ยถ้าจะเรียนได้ดีที่สุดเนี่ยนักเรียนต้องรู้จักขวนขวายหาความรู้ด้วยตัวเองให้มากที่สุดนะนักเรียนเนาะเพราะนั้นน่ะในวันนี้ครูก็ไม่มีอะไรมากครูอยากให้เธอเนี่ยได้รู้จักสืบค้นหาความรู้ด้วยตัวเองนะนักเรียนเนาะเพราะนั้นก็ลองตอบแบบสอบถามครูมาหรือว่าจะแคปหน้าจอใส่ใต้คอมเมนต์นี้มาด้วยนะนักเรียนนะแต่อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุลมาด้วยเนาะใส่ชื่อนามสกุลเลขที่มาด้วยครูจะมีคะแนนให้5คะแนนสำหรับงานชิ้นนี้นะชิ้นนี้ครูไม่ได้จัดเป็น
ชมกันเล ย
EP เพราะว่าถ้าครูจัดเป็น EP เนี่ยครูกลัวว่าห้องต่างๆเนี่ยจะเรียนไปไม่พร้อมกันเพราะการสอนชดเชยแต่ละสัปดาห์ไม่เหมือนกันนะนักเรียนเนาะนั้นวันนี้สำหรับการสอนชดเชยวันที่ 10 กรกฎาคมสำหรับ2/2 2/พ2และ2/7ครูจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะให้นักเรียนไปสืบค้นหาความรู้ด้วยตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของสารละลายแล้วก็รายงานตามแบบสอบถามนี้ก็ได้หรือจะแคปหน้าจอส่งใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้ครูมีคะแนนให้5คะแนนนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนสวัสดีครับนักเรียนครับ